ขณะนี้เวลา ตี 4:40 เราจะไปภูกระดึงกันค่ะ ไป
สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้สิพาไปเที่ยวภูกระดึงพี่น้องจ้า อันนี้เป็นเส้นทางเข้าไปหน้าด่านอุทยานได้อพี่น้องเขาเจ้าประดับธงงามงามจ้ะพอไปถึงหน้าด่านแล้วเราก็ไปจ่ายเงินคนละ 40 บาทค่ะเข้าอุทยานไปฮอดแล้วเราก็ไปซื้อประกันคนละ 10 บาทนะจ๊ะเนาะแล้วก็ไปติดต่อที่พักว่าเราสิไปอยู่จักคืนหลังจากนั้นก็ไปนั่งอบรม การใช้กฎกติกาในการขึ้นไปเทิงภูเขาเนาะพี่น้องเนาะเราก็ไปนั่งอบรมอยู่คราวหนึ่งแล้วเราก็ไปสแกน QR code เข้ารวมกลุ่มว่าเราจะขึ้นวันไหนลงวันไหนนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ออกเดินทางกันเลยจ้า
7:19 ไปค่ะ ออกเดินทาง
หลังจากซื้อประกันลงทะเบียนที่พักแล้วเราก็สิย่างไปทาง เดินแล้วเนาะค่ะเนาะทางขึ้นภูเขาเราก็สิไปลงทะเบียนอยู่หม้องก่อนสิขึ้นภูเขาไปลงทะเบียนว่าเรามากันกี่คนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็ไปกันเลยค่ะ
บ่ทันได้
ถนนหนทางตอนขึ้นไปซำแรกนี้ก็ถือว่าโหดพอสมควรเด้พี่น้องเพราะว่ามันก็สิชันเนาะจ้ะเนาะชันขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ
ทันได้ฮอดหม้องแรก
เพียงแต่ว่าคันผ่านซำแรกไปได้นี่พี่น้องซำต่อๆไปนี่ก็สิย่างง่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะเพียงแค่ซำแรกเราก็ต้อง
ฉันบอกว่าไปแล่นออกกำลังกายเห็นบ่ล่ะ
ปรับสภาพขาเราเด้พี่น้องขานี่มันก็สิเป็นจั่งซี้ไปตลอดทางเนาะจ้ะเนาะแต่พ่อตาไปเห็นพ่อตาเลาก็บอกว่าให้ค่อยๆก้าวเนาะจ้ะเนาะก้าวสั้นๆอย่าก้าวยาวอย่าก้าววืบๆมันสิเจ็บหน้าขาแบบ
เที่ยวสองสินะ
ให้ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวสั้้นๆขึ้นไปเบิ่งเขาเจ้าย่างพี่น้องโอ๊ยข้อย
โอ เที่ยวสองเที่ยวสองเนาะ
โอ้
เห็นแล้วสะออนลูกหาบเนาะจ้ะเนาะ ถึงซำแรกแล้วถ้าถึงซำนี้แล้วก็สบายแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
จุดเช็คอินแรก
ซำสองซำสามซำต่อๆไปก็สิย่างง่ายเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุด
ซำแฮกค่ะ
ถ่ายรูปชมวิววิวสวยมากๆเลยผู้ใดไปก็ไปแวะถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะหลังจากถ่ายรูปเสร็จก็แวะมาซื้อน้ำปั่นเนาะจ้ะเนาะน้ำปั่นแตงโมซื้อแตงโมกินเย็นๆชื่นใจแล้วก็ไปกันต่อจ้า
พ่อตาสโลแกนพ่อตาว่าจั่งใดเกาะ
อันไหน
บอกแล้วนะก็ บอกแล้วว่าอย่า
บอกแล้วอย่าหาว
<laughs> สโลแกน
พ่อตาคนนี้เลาขายของอยู่เทิงภูเขาอยู่ซำก่อสร้างเนาะจ้ะเนาะไปพ้อเลาเนาะจ้ะก็เลย
บอกแล้วว่าอย่าหาวสโลแกนภูกระดึงนะคะ
ขอย่างนำก้นเลาก็ค่อยๆเลาก็สิบอกว่ามาเดี๋ยวเลาสิพาค่อยๆย่างขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ
สโลแกนเฮานี่เบิดทางแท้เฮา
ก็ย่างไปนำเลาก็บ่เมื่อยอีหลีเดะพี่น้องจ๋าค่อยย่างไปนำก้นเลามีแต่ความม่วนเนาะจ้ะเลาเว้าให้หัวไปเบิดทางย่างไปก็บ่เมื่อยเลยเนาะจ้ะเนาะ
สโลแกนนี่ใช้ได้เบิดทาง บอกแล้วอย่าหาวติ
แล้วก็ถึงซำที่สองก็คือซำกกอกจ้า มาฮอดซำที่สองกันแล้ว อันนี้ย่างง่ายเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาฮอดซำก่อสร้างก็คือซำที่คุณตาขายของก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านคุณตาเนาะจ้ะเนาะกับแตงโมเย็นๆ แล้วก็ไปกันต่อก็มาถึงพรานพรานแปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นซำกกว่าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิฮอดซำกกว่าทางที่มาก็ย่างง่ายหลังจากซำกกว่านี่ก็สิเป็นบันไดวัดใจเด้พี่น้อง
บันไดวัดใจ
ฮ่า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  อันย่างปีนหินนี่ยังพอได้อยู่เดะแต่ว่าบันไดนี่พอเลยเนาะพี่น้องมันเจ็บหน้าขาเนาะจ้ะเนาะไปเห็นเขาเจ้าหาบของขึ้นแล้วโอ๊ยสะออนหลายหาบขึ้นหาบลงมื้อละ2-3รอบพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เราย่างซื่อๆก็เมื่อยและแล้วเราก็มาถึงซำที่สี่ก็ซำกกไผ่จ้า แล้วก็มาฮอดซำที่ห้าก็ซำกกดนเด้อพี่น้องเด้อซำอีกซำหนึ่งก็คือซำบอนแต่ว่าซำบอนนี่หาบ่เห็นเนาะจ้ะเทิงตอนไปเทิงตอนกลับไม่เจอเลยจักอยู่ไสบุ แล้วก็มาฮอดซำกกดนอันนี้ก็จะเป็น
ซำ ดน
จุดชมวิวที่สวยอีกหม้องหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ไปแวะพักผ่อนขาจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปเนาะพี่น้องค่ะ
โดน เป็นยังไงบ้างคะอาการ
แล้วก็มาถึงซำสุดท้ายของเราแล้วก็คือซำแคร่เนาะค่ะขอบอกว่านั่งพักหลายๆนะจ๊ะเนาะเพราะต่อไปนี่ทางขึ้นนี่คือโหดพี่น้องหลังจากซำแคร่แล้วนี่ขึ้นอย่างเดียวปีนหินขึ้นนะจ๊ะคือแบบว่าทรมานขาแฮงละตอนนี้ เบิ่งทางขึ้นจะชันขึ้นไปแบบชันแฮงเนาะจ้ะเนาะ หลังจากซำแคร่ขึ้นมานี่ซั่วสิฮอดหลังแปนี่2ชั่วโมงแน่พี่น้องนี่นี่ละทางก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ
ทางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ ขี้หิน ลื่นๆ ใครจะมาเตรียมความพร้อมดีๆ
ปีนขึ้นไปนำหินแหน่สลับกับบันไดแหน่ปีนหินนี่ยังพอไคเด้พี่น้องพอตั้งแต่มาพ้อบันไดเด้อพอเลยพี่น้องเอ๋ยบันไดมีแต่บันไดชันๆทั้งนั้นจ้ะเจอบันไดนี่ใจออกเลยตอนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ถนนขี้หินและพี่น้องปีนหิน <laughs>
อันนี้ก็ลูกหาบเพิ่นหาบของขึ้นหาบของลง
เหลืออีกจากบันไดนี่
เบิ่งเบิ่ง
บันไดนี่สุดยอดสุดยอด
เจอบันไดนี่พอเลยพี่น้องเอ
ชันมา
้
ก
ยยกขาก็สิบ่ขึ้นบันไดก็ชันๆปีนขึ้นไปแล้วบ่กล้าเหลียวลงเลยเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ เจอบัน สู้ไป นี่พอเลย <laughs> ไปอ้วนไป ไปอ้วนไป <laughs> หมอลำมาอยู่ หมอลำอยู่ไป มาแล้ว
หลังจากที่ผ่านบันไดชันๆนั่นมาแล้วพี่น้องก็มาฮอดจุดหมายเลี้ยวขึ้นไปนี่เห็นหลังแปแล้วพี่น้องจ้าโอ้ยเมื่อยหลายค่ะ
เย้ เย้ เอามาอีกแล้วโบเพง
นี่ก็คือความดีใจของเราเด้อนะสิได้พักผ่อนขาแล้วเห็นหลังแปแล้วค่ะพี่น้องจ้า
<laughs> ก็จิตกเขา <laughs> ไปย่างมาเต้นอย่างอยู่นี่
ในที่สุดเราก็ทำได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึงจ้า 5 ชั่วโมงครึ่งกับการเดินทางที่สุดทรหดนะพี่น้องค่ะ
ไปค่ะเราจะเดินไปที่พักค่ะ
ในที่สุดก็มาฮอดแล้ว
สุดยอด
เราก็ต้องเดินทางต่อบนหลังแพอีกครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้องกว่าสิฮอดที่พั
ถึงหลังแปก็เดินง่ายอยู่นะ
ก เดินไปจ้ะอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงค่ะ
ในที่สุด เราก็มาถึง
ถึงหม่องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋าขาข่อยนี่ได้ลากมาเอาเว้าส่ำนี้ซะไป
แล้วค่ะ
ได้ลากขามาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาก็ออกกำลังกายขาไว้ดีๆ เอามื้อนี้ก็มารีวิว เส้นทางการปีนเขาภูกระดึงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าเด้อที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะจ้าเนาะที่คอยเป็นกำลังใจให้และก็รับชมคลิปวิดีโอของน้องก้อยนะคะ
We did it.
ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เราคือผู้พิชิตภูกระดึงขอบคุณหลายๆจ้า